พอป๋าเสียแกก็อยู่คนเดียว
คือผัวเสียพอผัวเสียไปเมื่อปี66แกก็ อยากจะอยู่คนเดียว
ล้ม
แล้วทีแรกพอเข้ามาแฟนเข้ามาเนี่ย ก็ แกนอนตะแคง เหมือนลื่นล้มก็ไม่มีใครไปแตะตัวแกเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นนู่นเป็นนี่ก็เลยโทรเรียก ที่รถ1669 แต่ก็รถโรงพยาบาลพุทธเขาก็มาเนี่ยครับ
เฮ้ย
ก็จะเป็นคุณยายน่าจะประมาณอายุ70 ปี
แกอยู่ในห้องน้ำเลย แล้วก็ลุกเนี่ยผ้ากับ
โดยพี่ผู้หญิงที่เป็นคนเจอ
ผ้าอย่างเนี้ย
พอตอน
ตอนแรกไม่รู้ก็นึกว่าแกชอบซักผ้าเช้าแล้วแกก็คงจะลื่นล้มเพราะว่าแกชอบถูพื้นลื่นๆไง เราเข้าไปเห็นตอนแรกเรียกตรงนี้2-3 รอบแหละแม่แม่แล้วก็เดินเข้าไปตรงนั้น แม่แต่แกอยู่ในห้องน้ำซักผ้าแต่เอะใจว่าทำไมแกปิดไฟ พอเข้าไปตรงประตูเห็นฟองแล้วก็ตอนแรกจะแตะหรืออะไรนี่แหละก็เลยมาเรียกเนี่ยร้านข้างๆอ่ะ ให้เขาเข้าไปดูหน่อยไงเขามีผู้หญิง มีคือแต่ว่าไฟมันปิดเราเอะใจว่าแต่ประตูแกชอบเปิดไว้
อืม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  ที่ได้เข้าไปดูข้างในยังครับเห็นศพยังครับ
ได้ไปดูแล้วครับ ตอนแรกผมก็นึกว่า คือน้องสะใภ้เนี่ยเขาก็หาว่าตอนแรกอะว่า ล้มในห้องน้ำ แต่พอหมอมาดูอีกทีนึงมันมีรอยปาดตรงคอ
รอยปาดที่คอ
ไอ้ แล้วดูมันจัดฉากนะ เออผม ไปแท่ง ดูลักษณะมันเหมือนจัดฉากนะมันเอาคอเนี่ยไปไว้ตรง
ตรงที่
ไอ้ตรงทางเข้าห้องน้ำมันจะเป็นแง่งใช่ไหม
ที่ อ๋อ
แต่ผม1,000,000% นะโดนฆ่าตายปาดคอแน่นอนเพราะมีสร้อยกับสร้อยข้อมือกับสร้อยคอ
เราเปิดร้าน8 โมงกว่า
หายไป
ครับ
พี่ว่ารถมอเตอร์ไซค์สีแดงจอด
เวลาเท่าไหร่ตอน
แกเปิดร้านแล้วอ่ะประมาณ9 โมงหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้
ไม่ใช่
ของคนตาย
อันนี้ของคนตาย
คุณยายนะ
จอดอยู่นานไหมที่มอง
นานนานเหมือนกันแหละเหมือนเราก็ไม่ทันสังเกตเพราะว่าเราอยู่ฝั่งโน้นไงแต่จะมองแกทุกวันเช้าอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะเดินสายๆก็บางวันก็จะเดินมาหรืออะไรจะโทรมั่งอะไรอย่างงี้ไง
ครับ แต่ไม่ใช่รถของคนที่รู้จัก
แต่วันเนี้ย ไม่ใช่รถที่บ้านจอดเข้าอย่างนี้เลย เนี่ยจอดอย่างนี้เลยเนี่ย
อืมอืม
262
เอาบอกแม่เก็บไว้เก็บไว้เก็บ
จำสีได้สี
เอาได้นายแอนบอกตอนที่เปิดร้านเนี่ย ประมาณ2 โมงครึ่งฝั่งโน้นอ่ะ เขาเห็นลูกสะใภ้เนี่ยเห็นรถมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ ก็นึกว่ามาเป็นลูกค้ามาทำผม แล้วก็ อะไรฮะ ตัวสีแดง ไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ทะเบียนแต่ ว่าไม่ได้เห็นคน
เมื่อเช้า
แล้วเขาก็เดินเข้าไปใหม่ก็คิดว่าเป็นลูกค้าเขาไงก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
อืม
เพราะเขาเป็นเมื่อตอนเช้า
อืม
ผมมา9 โมงก็มีรถมาจอดคันนึงก็คิดว่ามีลูกค้าเข้ามาก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
แล้วไปสักพักหนึ่งก็เห็นมีผู้หญิงเดินออกมาคล้ายๆทอมมาแหละ มาอยู่ตรงรถก็เลยไม่ได้เอะใจ แล้วเขาก็เข้าไปใหม่แค่นั้น ก็แค่นั้นแหละ ไม่รู้แต่ว่ามีรถหน้าร้านคันนึงสกูปปี้สีแดงสดเลย
ยี่ห้ออะไรจำได้ไหมครับ
น่าจะเป็นสกูปปี้นะ
ไม่ทำมาแล้วปิดปกติแล้วไม่มีกิจการแล้ว กิจการมีไหม
ทำดอกไม้ครับผมก็แก๊ปไป
ก็ตรวจสอบถ้าพวกก็ตรวจไป
พวกอสมพวกสมาคม
เป็นเขาไป แล้ว3 ทุ่มก็
ผมก็ปกติให้แม่ตลอด
ก็อยู่ประจำเลย
ประจำกลับมาก็บ่าย 2บ่าย 3แต่วันนี้มาไวหน่อยเพราะว่ามีนัดกับเขาตรงวันอาทิตย์
อ๋อโอเค
ก็จะมาแวะบ้านแป๊บนึงเพื่อเอาหม้อข้าวหมา
ตอนมาบ้าน ชื่ออะไรชื่ออะไรก่อน มีเบอร์โทรนะโอเคหน้าบ้าน
เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันแง้มไม่อย่างนี้
ประตูเหล็กปิดไหม
ไม่ปิดเปิด
เปิด
แล้วก่อนที่เราออกไปครั้งสุดท้ายยังปิดไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เราไม่นี่พี่สองปิดไว้
ที่ถามละโอเคตอนเห็นนี่ประตูเปิดกว้างแค่ไหน
ประมาณนี้แหละ
เลยแล้วก็
แต่ว่าประตูกระจกแง้มไว้
ไม่ล็อก
ไม่ได้ล็อกไฟตรงเนี้ยปิด ไฟตรงเนี้ยปิด
ตรงนี้ปิดเปิดไหม
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าข้างในมันมืดข้างในมันก็ปิด ปกติแม่เขาจะไม่ปิดแต่พอตอนที่เปิดไว้
เรามาหาเพื่ออะไร
แกให้มาเอาพวงมาลัยไปขายฝั่งนู้น
แกบอกเมื่อไหร่
แกบอกแต่เมื่อวานหลายวันแล้ว
บอกว่าอะไรบ้างบอกว่า
แกบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยเพราะร้านเนี่ยเมื่อก่อนจะขายพวง
บอกว่าให้หาวันนี้ บอกว่าให้มาหาวันไหน
ไม่เขาบอกแล้วแต่ว่างก็มาเอา เพราะว่าจะ
มาเอา
แม่ล้มแบบ
ผมว่ามัน
ล้มไปแต่ว่าแกยังมีสติไงเพราะไฟ
แล้วมีการสู้กัน
เราก็เลย
สู้กันกระจายกันหมด
เราใจมันสั่นนะ เลยวิ่งออกมาเรียกร้านข้างๆเพราะเขาจะสนิทกัน เขาจะคอยคุยด้วยแบบไปไหนเขาจะฝาก
พอเราเห็นแม่ล้มข้างในมีอะไรไหม
ล่าสุดตอนที่ปิดบ้านปิดตอนกี่โมง
ครับ
ไม่ทันสังเกตแล้วเราตอนแรกอะนึกว่าแกลื่นล้มเพราะซักผ้า
เลือดเยอะไหม
มันหยดแล้ว
แต่ปิดสนิท
มันหยดที่นึงแล้วแต่ว่า
ข้างใน
ที่ข้างๆที่เขามาทำ
ผมไม่รู้ใครทำ โดยตอนนี้เขามาตอนนี้กำลังจะสูบอยู่ ผมช่วยแม่ไม่ได้เลย
ทำงานเมื่อก่อนทำงานแบงค์
สามจบอะไรมา
ผมจบม.6
ทำงานอะไรเนี่ย
ผมก็เปิดร้านขายพวงหรีด
อ๋อขายพวงหรีดนี่เหรอ
ฝั่งตรงข้าม ข้างร้านขายยาตรงแซ่
มีทั้งหมดลูก3 คน
ลูก3 คน
แล้วก็แฟนเราคือคนผู้หญิงคนนี้
เนี่ยคนนี้ทำงานกับผมด้วยกันเปิดร้านอยู่ด้วยกัน
ที่มาเห็นคนแรกนะ
เนี่ยที่มาเห็นคนแรกอะ แอนมาเห็นเพราะว่า
ชื่อแอนเหรอ
เขาจะคุยกับแม่ทุกวัน
แล้วสามอยู่ไหนสามอยู่
อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
ร้านสามเปิดกี่โมงอะ
ก็เปิด2 โมงกว่า
เปิดแต่2 โมงยาวเหรอ
ก็คือเปิดยาวจนถึง ทุ่มหนึ่งแล้วก็ปิด
แล้ว
แดงอะมันจอดทำไมมันจอดตั้งแต่ทำผมได้เรายังนึกในใจแต่ทำผมแน่เลยก็ยัง ไม่ทันเอะใจนี่สิ
หัวมอไซค์หันไปทางไหนทางนี้ทางโน้น
นี่เข้านี่เลยเข้าบ้านเลย
หัว ที่มาจากทางนี้เลยใช่ไหม
เออคิดว่านะคิดว่า
เฉียงมาทางนี้หรือเฉียงไปทางนี้หรือเฉียงไปตรง
เฉียงมาทางนี้เฉียงทางนี้ เฉียงมาทางนี้
เฉียงมาทางนี้นั่นแสดงว่าอาจจะมาจากทางโน้นเฉียงมาทางนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะอาจจะทางโน้น เห็นจอดอยู่เป็นพักอะเพราะว่าตอนแรกยังนึกไม่ได้พอมันนึกได้คือคุยกับนี่ไง คุยกับ เนี่ยเพชรอะ เพราะเรียกเขาให้ไปดูแม่เพราะหนูเข้าไปประมาณ2 นาทีได้มั้งไม่ถึงละเพราะไม่กล้าดูไง กลัวเป็นลม ก็ให้เขามาดูแล้วก็มีผู้หญิงคนนึง
ป้าเจอกันแกครั้งสุดท้ายวันไหนครับ เจอกันครั้งสุดท้ายวันไหน วันก่อน
แผลว่า น่าจะเกิดจากอาวุธแบบไหนครับแล้วก็เก็บหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าเชื่อมโยงกับว่าจะเป็นใครทำหรือว่าเพราะอะไรครับ ก็เป็นเรื่องของประเด็นตรงหลายประเด็นนะครับที่เราต้องตรวจสอบทุกประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เหตุส่วนตัวทะเลาะหรือว่าเหตุของชิงทรัพย์ว่าเหตุของประเด็นเหตุอะไรก็ต้องขอเวลาในการหาข้อมูลแวดล้อมประกอบอีกทีครับ